หลาย ๆ คนคงสงสัยนะคะว่าการผลิตงานพิมพ์ด้วยระบบดิจิตอลนั้น สามารถผลิตชิ้นงานอะไรได้บ้าง เดี๋ยววันนี้เราจะมายกตัวอย่างการทำกล่องของชำร่วยงานแต่งสุดพรีเมียม ที่ผลิตด้วยระบบดิจิตอลเต็มรูปแบบจากโซลูชันของ Nationwide ชมกันค่ะ เริ่มต้นด้วยการเตรียมไฟล์ทั้งหมด 3 ไฟล์นะคะ เมื่อเราเตรียมไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะเริ่มพิมพ์งานกันค่ะ เครื่องพิมพ์ที่เราใช้คือ Konica Minolta Accurio Press Series ที่มีเทคโนโลยีช่วยให้งานพิมพ์ของเรามีสีสันสดใส คมชัด เป็นเครื่องพิมพ์ที่ตอบโจทย์งานพิมพ์ระดับมืออาชีพ เราจะมาเพิ่มมิติให้กับกล่องของชำร่วยดูแพงขึ้น ด้วย NEOSHINE NS1 9060 เครื่องสปอต UV และทำฟอยล์ดิจิตอลที่ใช้งานง่าย มีความแม่นยำและความเสถียรสูง สุดท้ายเราจะไดคัตกล่องด้วย Jinwei LST 032 0806 RM เครื่องตัดดิจิตอลไดคัตที่มีความสามารถครบจบในเครื่องเดียว ด้วยเครื่องจักรที่สามารถผลิตงานพิมพ์ได้ตามแบบที่คุณต้องการ เพื่อให้ชิ้นงานออกมาโดดเด่นไม่เหมือนใคร หากคุณลูกค้าสนใจโซลูชันดีๆแบบนี้ สามารถสอบถามหรือนัดชมการทำงานของตัวเครื่องได้ที่ Nationwide ได้เลยนะคะพร้อมให้คำปรึกษาและบริการค่ะ